สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ม่อนยิปซีพยากรณ์นะ ก็วันนี้นะครับก็จะมารีวิวไพ่นะครับเป็นไพ่ชุดที่จริงๆแล้วผมก็ได้มานานแล้วล่ะแต่ว่าก็ไม่ได้เอามารีวิวเนาะเป็นไพ่ที่ค่อนข้างจะ คิดว่าจะเอาไว้สะสมหรือว่าใช้กับ ในสถานการณ์งานบางอย่างนะครับ ในการดูนะครับเพราะว่าไพ่นี้ค่อนข้างสวยมากนะครับแล้วก็ น่าเก็บสะสม <laughs> เป็นไพ่ชุดที่ชื่อว่าเนี่ยครับ ชุด Neo Rider นะ Tarot Collection นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเดี๋ยวไพ่ชุดนี้ผมจะ เปิดให้ดูทีละใบทีละใบเลยว่าความสวยงามของเขาเป็นยังไงนะชุด Neo Rider นะครับนะอันนี้ มันจะมีเซตของเขานะที่เป็นลักษณะ กล่องลักษณะเนี้ยครับเซตของเขาเนี่ยเขาจะมีรู้สึกจะ ประมาณ4เซตนะครับ4แบบนะครับแต่ตอนนี้ผมกำลัง ว่าจะสะสมสัก ให้ครบ4เซตแหละแต่ต้องค่อยๆทยอยนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างมีมูลค่าสูงพอสมควรนะครับเดี๋ยวเราลองมาเปิดดูข้างในกันนะครับนะว่าเป็นอย่างไรนะครับ กล่องก็จะเป็นกล่องกระดาษ แข็งเหมือนกันนะครับแล้วก็จะเป็นเหมือนฝาปิดที่เป็นเหมือนแม่เหล็กนะครับเป็นลักษณะนี้ นะครับ สวยงามนะครับ ด้านในก็จะเป็น เนี่ยครับคู่มือ นี่ก็จะเป็นคู่มือนะครับ The Neo Rider Tarot Collection นะครับ Guidebook เป็นคำ ความหมายนะครับมีที่คั่นกระดาษคั่นสมุดให้ด้วยนะครับ ตัว ความหมายของภายในก็ จะเป็นภาษาอังกฤษนะ แต่ละไพ่ก็มีความหนาพอประมาณนะครับรายละเอียดก็ใช้ได้เลยนะครับ สวยมากนะครับ ส่วนตัวไพ่นะครับก็จะเป็นไพ่ทองนะครับ นี่ครับสวยมากเลยขอบนี่จะเป็นขอบ เหมือนกับ จะ เงาเงานิดนึงนะครับ ตัวไพ่น่าจะทำมาจากพลาสติก เขาเรียกอะไรล่ะ PU หรือโพลิเมอร์อะไรผมไม่แน่ใจ พลาสติกอย่างดีเลยนะครับเคลือบทองเงานะครับเนี่ยสวยงามมากเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับ นี่คือไพ่จริงๆแล้วผมได้เอาออกมาถ่ายรูปบ้างอะไรบ้างแล้วก็ไม่ได้เรียงตามเซตตามอะไรแต่ว่า ก็เนี่ยครับจะเป็นไพ่ชุดใหญ่นะเนี่ย สวยมากสวยมากนะครับเป็น High Priestess นะครับ Judgment นะครับ The Lover นะ ด้านหลังก็จะเป็น รูปเหมือนดาวนะครับแล้วก็เคลือบทองตัดดำ สวยมากเป็นรูปกุญแจนะครับ ไพ่ค่อนข้างลื่นนะ ทำมาจากน่าจะเป็นพลาสติกอะครับ แต่ว่าไพ่ค่อนข้างลื่นโอ้โหลื่นแบบมากเลยครับเนี่ยฮะแค่จับเฉยๆนี่ครับมันก็จะแบบไม่ต้องกรีดแต่ ตอนที่เรากรีดไพ่เนี่ยถ้าเป็นกระดาษเนี่ยจะมีความหนืดนิดนึงแต่อันนี้ลื่นมากเลยครับเนี่ยนะครับเพื่อนๆที่ บางที ซื้อชุดนี้มาแล้วใช้ในการทำนายหรือดูเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นอะไรที่แบบง่ายกับการกรีดไพ่ แล้วก็ดูดีดูมีคลาสมากๆเลยนะครับดูแพงนิดนึงนี่ไพ่ Devil ครับ นะครับ ไพ่ Devil พวกนี้ก็จะเป็นชุด Minor นะครับพวกสามเหรียญ8ดาบ เนี่ยดูไพ่ The Tower นะครับ Tower นี่ดูแบบ น่ากลัวดูมีพลังมาก The World ครับ The Wheel of Fortune นะเป็น The Moon นะโอเค The Fool นะครับ Justice นะ ไพ่สวยจริงนะครับ นี่เป็น The Death นะครับเห็นไหมครับมันจะมีเน้นสีเกี่ยวกับสีดำสีขาวตัดกันนะครับดูน่ากลัวดูขลังดูมีพลัง นะครับ Hermit นะ นี่ครับนะ The Sun สวยงามนะครับ โอเค โดยประมาณนะครับประมาณนี้แหละ ไพ่ก็ค่อนข้างที่จะ สวยเลยเนี่ยเวลาเราสับไพ่อย่างเงี้ย บางท่านเนี่ยใช้ไพ่ชุดนี้สับแบบนี้มีโอกาสเป็นรอยได้เหมือนกันนะผมถึงใช้ในบางโอกาสเท่านั้นนะครับบางท่านจะถนอมไพ่นิดนึงก็สับแบบลักษณะแบบอย่างนี้ก็ได้นะครับเพื่อที่เป็นการถนอมให้ไพ่ไม่เป็นรอยชำรุด นะครับ นะครับ หรือจะสับแบบ overhand นี่ก็ได้นะครับ แต่ว่า overhand ก็จะลื่นนะ ลักษณะนี้ก็ลื่นเหมือนกัน มันมีปลิ้นเหมือนกันนะ <laughs> โอเคครับ แล้วแต่ตามความถนัดนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับไพ่ชุด Neo Rider Tarot นะครับ ก็ คิดว่า มันเป็นสำหรับเหมาะสำหรับ หมอดูที่หรือนักพยากรณ์ที่ พยายามที่แบบว่า อัปเกรด หรือบางคนเป็น ยูทูบเบอร์นะครับ ใช้อันนี้ในการรีวิวผมว่าดูดีเลยนะ มันสวยมากครับ นะ โอเค ก็ฝากไว้ประมาณเท่านี้นะครับ ในคลิปนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้ามีไพ่คอลเลกชันนี้ผมเล็งๆไว้ละ เดี๋ยวจะเอามารีวิว เรื่อยๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ